เงินหมื่นเฟส3ระบบจ่ายเงินเสร็จวันที่ 31 มีนาคมนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากค่ะ ก่อนที่ฟังก็พร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เงินหมื่นเฟส3น้องๆหนูๆนะคะ อายุ 16-20 ปีมารอรุ้นกันว่าเงินจะเข้าวันไหนนะคะ แต่ตอนนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดของเงินหมื่นเฟส3ให้วัยรุ่นนะคะสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะหรือว่า DGA ค่ะได้ให้ข้อมูลไว้ล่าสุดว่าระบบจะเสร็จวันที่ 31 มีนาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ส่วนจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ต้องรอให้ทางรัฐบาลเป็นคนประกาศนะคะ แต่ระบบเสร็จภายใน 31 มีนาคมนี้แน่นอนค่ะ ประชาชนที่ใช้งานนะคะ เพียงแค่มีแอปพลิเคชันธนาคาร หรือว่ามี mobile banking นะคะของธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ ประชาชนก็จะสามารถใช้เงินดิจิทัลผ่านแอปธนาคารได้ทันทีนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะก็มีธนาคารเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 20 ธนาคารเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเนาะ พวกธนาคารไทยพาณิชย์กรุงเทพกสิกรอะไรแบบนี้น่าจะอยู่ในโครงการอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ แต่ก็มีข้อแม้ว่าจะต้องเลือกเพียง1ธนาคารเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครมีหลายธนาคารนะคะ สามารถเลือกได้1ธนาคารค่ะว่าจะใช้ธนาคารใดในการรับเงิน โดยทางธนาคารเนี่ยก็จะทำเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลแยกให้ต่างหากค่ะ และในส่วนของร้านค้านะคะ ก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการดำเนินการนี้นะคะ ก็คือกระทรวงมหาดไทยค่ะสำหรับรับลงทะเบียนร้านค้ารายย่อยนะคะ รวมถึงการตรวจสอบว่ามีร้านค้าจริงหรือไม่นะคะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะตรวจสอบในเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้ารายใหญ่ ส่วนร้านค้ารายเล็กที่รับเงินดิจิทัลจากประชาชนจะไม่ได้รับเงินสดนะคะ ต้องนำเงินดิจิทัลไปซื้อกับร้านค้ารายใหญ่ รายใหญ่ก็จะสามารถไปเบิกเงินสดได้แบบนี้นะคะ แล้วในช่วงนี้ค่ะทุกคนก็ระมัดระวังข่าวปลอมกันด้วยเกี่ยวกับเงินดิจิทัลนะคะ ระวังการรับส่งลิงก์หรือว่าการกดลิงก์เข้าไปนะคะ อาจจะหลอกลวงให้เรากดเพื่อรับเงินนะคะ 10,000 บาท หรือว่ากดเข้าไปนะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้เป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปทางรัฐ อยากจะเอามาใช้ต้องดาวน์โหลดจาก Google Play Store หรือว่า App Store เท่านั้นนะคะ ถึงจะไม่ถูกหลอกนะคะ ทุกคนตอนนี้ฝากนะคะ แชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ของเราได้ทราบกันด้วยนะคะ จะเป็นการบอกต่อก็ได้ แชร์คลิปนี้ก็ได้ค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้อัปเดตให้แล้วนะคะ รอรับเงินกันได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ